ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนตัว DNS นะ ในตัว Opera นะ สำหรับท่านใดที่ใช้ตัว Opera นะ เป็นเว็บเบราว์เซอร์ ในตัวมือถือของคุณนะ หรือว่าคุณมีความต้องการนะ จะเข้าเว็บไซต์ที่ที่ว่าถูกบล็อกนะนะ คุณสามารถโหลด Opera มาได้นะ แล้วก็เข้าไปเปลี่ยน DNS นะ คุณก็สามารถเข้าเว็บไซต์ที่ถูกบล็อกได้นะ ที่การโหลดก็เข้าไปที่ Play Store นะ แล้วก็ Opera มันจะมีหลายเวอร์ชันนะ คุณก็ลองดูกันนะ มัน Opera นะ ผมจะสมมติกรณีคุณไม่มี Opera นะ ที่จริงเปิด วี พี เอ็น ก็ได้นะ แต่ว่าแต่ว่ามันมันช้า ถ้าเปิด วี พี เอ็น นะ มันช้าไปเปลี่ยน DNS ดีกว่านะ ผมลองแล้วเข้าได้นะครับ ในทีนี้ตัวนี้ Opera Browser with เอ ไอ นะ ตัวนี้แหละนะครับ ตัวนี้แหละนะสามารถติดตั้งได้เลย จริงๆมันมีหลายเวอร์ชันนะ Opera Mini นะ ตัวนี้ลองดูก็ได้ แต่ที่แนะนำก็คือ Opera Browser with เอ ไอ ตัวนี้นะ ตัวนี้แหละ ผมใช้อยู่ แต่ผมยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ตัวนี้แหละ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ให้คุณเปิด Opera ขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาเสร็จกรณีคุณโหลดมาแล้วนะ เปิดขึ้นมาเสร็จให้คุณมาที่ตัวรูปเนี่ยนะ แล้วคุณเห็นไหม คุณเห็นไอ้รูปไอ้เป็นฟันเฟืองไหม อยู่มุมบนขวาเนี่ย แตะเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะ ในที่นี้มันจะมีสามารถให้เขาบล็อกโฆษณาได้นะ จะบล็อกหรือไม่บล็อกก็ตัวนี้เลยนะครับ บล็อก บล็อกตัวติดตามนะ บล็อกตัวนี้ ถ้า วี พี เอ็น ก็ตัวข้างบน แต่ วี พี เอ็น อย่างที่ผมบอก พอเปิดแล้วมันช้านะ กรณียิ่ง วี พี เอ็น ฟรีนี่ก็พูดกันเลยนะ ยิ่งช้าไปจัดๆเลยนะ คุณไม่สามารถทนดูได้หรอก เชื่อผมนะครับ มาเปลี่ยน DNS ดีกว่านะ วิธีการนะ ให้ลงมาที่ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย แตะไปเลยนะครับ คราวนี้ให้คุณเลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับ คุณเห็นไหมคำว่า DNS ที่ปลอดภัยนะ นี่ผมเปลี่ยนแล้วเป็น Cloudflare ปกติมันจะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ผู้ให้บริการปัจจุบันของคุณนะ ให้คุณเปลี่ยนนะ จะเป็น Cloudflare ก็ได้นะ หรือว่าจะตัวนี้ก็ได้นะ เขามีเขามีเลือกมาให้แล้วสองอันนะ จริงๆ DNS นะ มันมีให้เลือกมากกว่านี้กรณีคุณไปหาในอินเทอร์เน็ตมาได้นะว่า DNS ไหนบ้างที่ให้คุณใช้ได้นะ คุณก็จะมาใส่ในนี้ก็ได้กำหนดเองนะ มันบางทีมันจะเป็น สองจุดหนึ่งจุดสอง จุดอะไรก็ว่าไป คุณก็ใส่ไป ใส่ไปให้ถูกนะ แล้วคุณก็พอใส่ให้ถูกเสร็จนะ คุณก็ ออกเลยออกจากหน้านี้ก็คือออกอย่างเงี้ยนะกลับมาอย่างนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย คุณจะปิดตัว Opera ก่อนก็ได้ แล้วก็เปิดใหม่ก็ปัดมันทิ้งก่อนนะ แล้วก็เปิดใหม่นะ แต่ถ้ากรณีคุณจะเอาแบบที่เขา เขามี choice ให้เรามาเลือกแล้วก็ได้เนี่ยผมใช้ Cloudflare นะครับ ดูได้เลย Cloudflare นะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการนะเข้ามาเปลี่ยน DNS นะในตัว Opera Mini นะในมือถือนะระบบ Android นะอันนี้นะครับ ครับยังไงคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ